ครับสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับโอ๊ตนครปฐม RcTruck นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาให้ดูชุดยกดัมนะครับระบบไฮดรอลิกนะครับ ก็อ่านี้จะมี ขาตั๊กแตนนะครับแล้วก็ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ อ่าความจริงแล้วเนี่ยมันจะต้องมี control valve อีกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่า อ่าผมขี้เกียจถอดนะครับ ประเด็นนี้สั่งมาใหม่ด้วยนะครับ มาดูขาตั๊กแตนนะครับ อันนี้นะครับของ อาจารย์ไก่ เอ พี เค นะครับนะฮะ นี่นะครับ เอ พี เค นะครับ ขาตั๊กแตนน่าจะเป็นเหล็กนะครับ เวอร์ชันใหม่ๆน่าจะเป็นเหล็กนะครับของอาจารย์ไก่ ครับนี่นะครับกระบอกนะครับก็เป็นทองเหลืองนะครับ แกนเป็นน่าจะเป็นแกนเหล็กนะครับชุบฮาร์ดโคมนะครับ นี่นะครับจะลักษณะนี้นะครับขาตั๊กแตนนะครับ ทำงานด้วยนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยจะถูกดันจากปั๊มนะครับผ่าน control valve แล้วก็ดันเข้าไปที่กระบอกนะครับเพื่อให้กระบอกทำงานนะครับ นะครับแล้วก็ ในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกนะครับก็จะมี นะครับมอเตอร์นะครับมอเตอร์สำหรับ ปั่นน้ำมันนะครับอันนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะครับอันนี้เป็นปั๊มนะครับที่ มีถังในตัวนะครับตัวนี้นะครับอันนี้เป็นของของมากอมนะครับของมากอมนะครับ อของสเปนนะประเทศสเปนนะครับนี่นะครับของมากอมนะครับ นะครับใส่น้ำมันลงไปในช่องนี้นะครับ นะครับก็ มอเตอร์เนี่ยจะจะเป็นตัวปั่นน้ำมันขึ้นขึ้นไปนะครับเพื่อผ่าน control valve แล้วก็ มาที่กระบอกนะครับกระบอกนี่ครับกระบอกตัวนี้นะครับ ให้มันยกดัมนะครับ <coughs> อันนี้กระบอกกระบอกใหญ่นะครับกระบอกประมาณน่าจะสิบเก้ามิลนะครับกระบอกนะครับกระบอก ในสเปคมาตรฐานที่อาจารย์ไก่ทำนะครับ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เอาไว้ยึดกับกระบะดำนะครับ นะครับ อ่าในสุดแล้วประมาณนี้ครับ ปั๊มนะครับจะทำงานได้ก็ต้องเราต้องต่อผ่าน speed นะครับ นะครับผ่าน speed นะครับ เวลามอเตอร์หมุนเนี่ยครับมอเตอร์หมุนนะครับ น้ำมันก็จะถูก นะครับดันออกมานะครับ ไปผ่าน control valve แล้วก็นะครับ เข้ามาที่กระบอก นะครับนี่เป็นทาง ท่อน้ำมันนะครับเป็นท่อน้ำมัน ตัวยึดนะครับยึดก็ยึดกับ คัสซีรถได้เลยนะครับพอดีนะครับ ก็ใส่ไว้ในร่องกลางคัสซีได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมหยิบคัสซีให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับเอาคัสซีนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ เราจะติดอย่างนี้นะครับติดตั้งอย่างนี้นะครับสองข้างนะครับ นะวางบนคัสซีรถได้เลย ส่วนปั๊มนะครับก็ติดทางด้านรถด้านข้างรถนะครับปั๊มติดข้างด้านรถหรือ จะติด ระหว่างคัสซีก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับเราจะวางนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นปั๊มของมากอมนะครับของสเปน นะครับส่วนนี้ก็นะครับ นะครับสนใจนะครับติดต่อไปได้ที่ร้าน เอ พี เค นะครับอาจารย์ไก่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ขึ้น Facebook ไว้ให้นะครับ นี่นะครับ รถที่ผมใช้นะครับก็ ตัวนี้นะครับนะครับ กระบะสิบสองล้อผมเนี่ยยาวห้าสิบเซนนะครับยาวห้าสิบเซนสูงประมาณสิบ ไม่แน่ใจว่าสิบสี่หรือสิบหกเซนนะครับ นะครับ ใส่ล้นกระบะนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ นะครับ สำหรับรถสิบสองล้อนะครับที่ผมใส่ไว้ก็ชุดนี้ครับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมามาชมกันแล้วว่าผมเอาจะมา รีวิวอะไรนะครับก็ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปสักพักนะครับช่วงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับโอ๊ตนครปฐมอาซีทักสวัสดีก็สวัสดีครับ